สวัสดีครับผมเบียร์ชอยละวันนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Deepal Kanchanaburi นะครับผม วันนี้เบียร์จะมาแนะนำฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยสำหรับลูกค้านะครับฟังก์ชันตัวนี้ชื่อว่าโหมดควบคุมสภาพอากาศนะครับ จะมีดียังไงกันหรือมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวเบียร์พาไปชมครับ วันนี้นะครับ โหมดที่เบียร์จะมาสาธิตในวันนี้ก็คือโหมดควบคุมสภาพอากาศครับประโยชน์ของมันดียังไงนะครับประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถ เวลาที่มีเด็กหรือมีสัตว์เลี้ยงอยู่บนรถนะครับเราสามารถ ปิดล็อกรถนะครับผมในตำแหน่งเกียร์ พี สามารถลดล็อกรถจากภายนอกได้ครับโดยที่เครื่องปรับอากาศและความบันเทิงสื่อความบันเทิงต่างๆหน้าจอเปิดเปิดเพลงได้ปกตินะครับผม อ่ะเดี๋ยวเบียร์สาธิตให้ดูนะครับว่าทำไง เข้ามาที่ตัวนี้ครับ และเลือกโหมดสถานการณ์นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่โหมดควบคุมสภาพอากาศนะครับผมตัวนี้เลย เราก็กดไปที่โหมดปกตินะครับ นี่ ครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเบียร์จะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าเดี๋ยวเบียร์ลงลงรถแล้วแล้วเบียร์ก็ล็อกรถนะครับ เดี๋ยวจะมีเสียงเตือนเสียงแตรเตือนและแล้วก็มีไฟกระพริบครับ นี่ครับสมมุติว่าเรามีเด็กอยู่ในรถนะครับ แล้วเราก็ล็อกรถไว้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีคนเปิดประตูเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเสียงแตรแล้วก็มีเสียงแล้วก็มีไฟเตือนครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ เด็กเตือนแล้ว เมื่อเรากดปลดล็อกนะครับผม เสียงแตรก็จะหยุดทำงานนะครับผมนี่ครับเป็นอีกหนึ่งโหมดนะครับผมที่มีประโยชน์กับลูกค้านะครับเวลาลูกค้ามีสัตว์เลี้ยงหรือมีเด็กอยู่บนรถนะครับผม เราสามารถล็อกรถได้โดยที่เครื่องปรับอากาศและ ระบบสื่อหน้าจอเพลงยังเปิดได้ยังทำงานได้ปกตินะครับแล้วเราก็ล็อกรถได้ปกติครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสาระเล็กๆน้อยๆในวันนี้นะครับที่มาพร้อมกับเจ้า Deepal เอส โอ เซเว่น นะครับยังไงวันนี้เบียร์ขอฝากโปรโมชั่นด้วยด้วยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า นะครับผมถ้าอยากรู้ว่ามีโปรโมชั่นดียังไงลองทักหาเบียร์นะครับผมสวัสดีครับ